ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับวันนี้ ก็กลับมาที่โคกกวดอีกครั้งนะครับที่โคกกวดนะครับก็จะพามาดู ระดับน้ำนะครับหลังจากที่ระดับน้ำได้ลดลงนะครับเมื่อ วันสองวันนี้นะครับก็ระดับน้ำก็ลดลงนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า ยัง มีทีท่าว่าฝนยังยังตก จะจะจะตกมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพามาดูหน้างานโดยรวมนะครับที่โคกกวดนะครับว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ครับตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เสา footing นะครับต้นที่ต้นที่สี่นะครับ ตรงนี้หลังจากที่น้ำมันท่วมเต็มนะครับ เขาก็ได้ดูดน้ำออกมาจาก จากด้านล่างนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อที่จะระบายออกนะครับ ตอนนี้ก็สูบขึ้นมาแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วก็ เขาก็เริ่มมัดเหล็ก footing กันใหม่นะครับ นี่นะครับก็จะเริ่มมัดกันใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าด้านข้างก็จะมีเหล็ก sheet pile นะครับตอก กั้นไว้นะครับเพื่อป้องกันดินสไลด์นะครับ ทางด้านนี้ก็มีนะครับแต่เขาจะใช้แผ่นเหล็ก นะครับแผ่นเหล็ก อยู่ด้านล่างนะครับก็จะเห็นแผ่นเหล็กนะครับ ก็จะมีสายยางนะครับเพื่อที่จะคอยดูดน้ำออกเรื่อยๆนะครับ ทีมงานเขาก็ เริ่มมัดเหล็กกันใหม่นะครับหลังจากที่น้ำแห้งลงนะครับหลังจากที่สูบน้ำออกไปนะครับ ตอนน้ำท่วมก็มิดครับ เสมอพื้นนะครับตอนนั้นที่ ถ่ายดูคลิป คลิป ก่อนหน้านี้นะครับก็น้ำก็จะท่วมหมดนี่นะครับ น้ำก็จะเอ่อเต็มอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อที่ เขาจะมัดเหล็ก footing นะครับ เหล็กรากฐานขึ้นมานะครับจาก หัวเข็มนะครับจะมีหัวเข็มทั้งหมด สิบ แปดต้นนะครับหัวเข็มจะมีทั้งหมดแปดต้นนะครับ ข้างละสี่ต้นนะครับ เขาก็จะมัดล้อม หัวเข็มไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาสูบออกนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังยังท่วมอยู่นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็ยัง ยังท่วมอยู่นะครับ ในในในจุดนี้นะครับก็ เอ่อที่มันท่วมนี่ก็มันไม่สามารถที่จะดูดออกไปได้นะครับ สูบออกไปทางฝั่งคลองได้นะครับ แต่ตรงนี้เขาเทปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เทปูนหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาเทปูนก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นถือว่าโชคดีนะครับเขาพอเขาเทปูนเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้น น้ำท่วมเลยนะครับ ฝนตกแรงๆนะครับเพราะที่ตรงนี้จะดูดออกไม่ได้นะครับ ก็ เนื่องจาก น้ำจากฝั่งนู้นเข้ามานะครับนั่นนะครับ จะเห็นน้ำตรงเอ่อ ทุ่งนาของชาวบ้านเขานะครับ ก็จะไหลเข้ามาทางนี้นะครับ ไหลเข้ามามันก็จะ ท่วมหมดนะครับ ก็ต้องมาออกทางด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ติดคลองคลองนี้ก็ท่วมนะครับ มันก็ ไม่สามารถที่จะสูบออกได้นะครับ ก็ต้องรอไปอย่างนี้นะครับ ก็ ส่วนงานของผมก็ต้องชะงักลงนะครับ เนื่องจาก ผมต้อง ไปประกอบชิ้นงานตรงนู้นนะครับ ตรงอพาร์ตเมนต์นู้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องหยุดต้อง drop ไว้ก่อนนะครับ ก็ทำอะไรกันต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ก็ตามสภาพครับ ก็มีแต่ว่าจะเอาชิ้นงานลงแล้วก็เคลียร์ชิ้นงาน ขึ้นให้พ้นน้ำเท่านั้นนะครับ ก็มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ก็สุดวิสัยนะครับ แต่แต่ทางนู้นนะเขาดูดออกแล้วนะครับ น้ำก็ ก็เริ่มทำงานได้นะครับ ก็บางจุดก็ทำไม่ได้นะครับเพราะอย่างจุดนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องรอเขานะครับ ก็ต้องรอน้ำแห้ง แล้วก็รอเขาปรับพื้นที่ให้นะครับ ก็ น่าจะ นานอยู่นะครับ ก็ต้องไปตามสภาพครับ ครับเอ่อเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงหน้างานของผมนะครับ ที่ เอ่อได้สต็อกชิ้นงานเอาไว้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ครับวันนี้ก็หน้างานนะครับที่ ผมได้ทำการสต็อก อุปกรณ์ของเครนเอ้ยโทษทีของทัดเอาไว้นะครับ ก็ เป็นชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่อยู่หัวเสานะครับ ก็ต้องเอา เอาแจ็คเอาปั๊มขึ้นหนีน้ำก่อนนะครับ เอาไว้ที่หัวเสาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ด้านล่างก็กลัวมันจะ น้ำจะเข้ามาอีกนะครับ ก็กลัวจะจมนะครับ ก็เลย เอาปั๊มเอาแจ็ค นะครับ ขึ้นไปไว้ทางด้านบนหัวเสาก่อนนะครับ นี่ก็เป็น ตรงทาง ถนนที่ ใช้สัญจรไปมานะครับ นะครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนของ truss นะครับอันนี้จะเป็นไกด์ประกอบไอ้ประกับข้างนะครับที่ใส่ มอเตอร์เดินเดิน truss นะครับแล้วก็เป็นไกด์ประกบเอ่อ roller นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะวางเรียงไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเพจฟอร์มนะครับพวกเอ่อเพจฟอร์มแล้วก็ ตัว handrail นะครับ เอ่อทางด้านข้างของ ขา rail rail support เอ่อ แล้วก็ขาเอ่อ W นะครับ ก็จะประกอบกันเอาไว้ให้ยืนให้คนงานยืนเวลาทำงานนะครับ ก็จะเป็น handrail แล้วก็แพลตฟอร์มพวกนี้นะครับ ก็เอาวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เปียกน้ำก็ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ต้องวางแบบนี้ครับ พื้นที่ไม่มีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชุด แอล ซี บี ชุด roller นะครับ แจ็คนี่เราก็ได้เอาไปใส่ที่ ตรง roller เรียบร้อยนะครับ วันนี้ครับ ก็ไม่มีเอาใส่ได้ครบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เลยเอาขึ้นไปที่หัวเสานะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็เราได้เอาเก็บไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ตรงด้านข้างก็จะมีแต่น้ำนะครับ ก็จะเป็นน้ำนะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นด้านข้างริมคลองนะครับ หลังจากที่ เอ่อเราได้สต็อกชิ้นส่วนของทัดเอาไว้นะครับ นี่ระดับน้ำก็ลดลงไปเยอะนะครับ ลดลงไปเยอะอยู่นะครับ นี่ก็จะเห็นแจ็คเราเอาใส่ตรง roller ไว้ทุกตัวนะครับ แล้วก็อยู่ริมริมคลองนะครับการในชิ้นงานนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อแพลตฟอร์มนะครับเอาเป็นเอาเอาไว้เดินข้างบนนะครับ อันนี้จะติด ติดตั้งที่ ขา W นะครับ อันนี้นะครับ ส่วนตัวใหญ่ที่วางอยู่ก็เป็นเอ่อขา W นะครับ ของของทัดนะครับ ตัวนี้จะวางที่หัวเสานะครับ จะจะใช้การดึงบาร์เอานะครับ จะวางที่หัวเสานะครับ จะวางที่หัวเสานะก็จะเป็นหัวปิ้นด้านบนนะครับ จะเห็นอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะวางบนนู้นแล้วก็จะดึงบาร์กันนะครับ แต่ตอนนี้ยังยังประกอบไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอระดับน้ำ เอ่อ ทางด้านในให้ลดก่อนนะครับ ที่ ได้ชมกันตอนแรกนะครับ ก็ทางนู้นก็ยังน้ำยังยังท่วมอยู่ไม่สามารถที่จะ เอ่อดูดออกไปด้านนอกได้นะครับ เนื่องจากน้ำทาง ทุ่งนาของ ชาวบ้านเขาก็ไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองก็ เป็นทางผ่านน้ำพอดีนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับ ต้องรอให้น้ำแห้งนะครับ ให้น้ำลงอย่างเดียวนะครับ ถึงจะ ทำการถมที่แล้วถม ถนน เพื่อที่จะ ให้ชิ้นงานของผมเข้าไปด้านในได้นะครับ ครับก็ต้องรอครับในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็งานผมก็ต้อง drop ลงก่อนหยุดลงก่อนนะครับ เพื่อที่จะรอให้ ทุกอย่างเข้าปกติเข้าสถานการณ์ปกติก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มดำเนินการได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับไก่พาชม ชาแนล นะก็นำเสนอความคืบหน้า ระดับน้ำนะครับ ที่โคกกรวดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มันทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอ รอจนกว่าน้ำจะลงนะครับ น้ำจะลดนะครับ เราถึงจะดำเนินการประกอบชิ้นงานและติดตั้งชิ้นส่วนของทัดได้นะครับ ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไปนะครับ ก็ไปห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็ เอาครับก็ความคืบหน้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคำติชมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันตลอดไปนะครับ แล้วก็ฝากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้กด ติดตามให้ทางช่องไก่พาชม ชาแนล ด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชม ชาแนล ก็มีนำเสนอความคืบหน้าที่โคกกรวดเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ